สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ คันเดียวเราก็ตักครับ ทีมงานไม่มาสักคันเลยเว้ย ฝนก็จะมาแล้ว นี่แหละงานที่มันไกลครับ ทีมงานก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่นะ ถ้าใกล้ๆ นี่ ชอบ พรึบ น้ำมันไม่มีหมด ถ้าไกลๆ นี่วิ่งเปิดแต่ถังน้ำมันครับ ไม่รู้เป็นอะไร ทีมงานต้องช่วยกันนะครับ ทำงานแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องจำเป็นต้องหารถเพิ่มแล้วครับ ก็คือไม่กระเตื้องเลยอะ งานก็ไม่ได้ไปไหนเลย เราไม่อยากหารถเพิ่มเพราะว่า พองานใกล้ๆ ก็จะได้เที่ยวกันบ้างครับ อันนี้พอไกล งานเที่ยวก็หายหมดเลย บางทีก็วิ่งนิดเดียวก็กลับบ้าน ขนาดเที่ยวยังไม่เช็คเลยอ่ะ โอ้ ไม่รู้เป็นอะไร เริ่มเบื่อหน่ายแล้วครับ พอมีงานก็ไม่อยากจะทำงาน เวลาเราจอดก็บอกว่าไม่มีงาน เมื่อไหร่จะหางานให้ทำ นี่แหละ มีคันนี้คันเดียวครับ ชอบมาก มาแต่เช้าเลยครับ แต่ว่ามาแต่เช้าเราก็ตักให้นะ ไม่ใช่ว่าจะมาพร้อมกันแล้วค่อยตักทีเดียว เราไม่ทำแบบนั้นครับ มาก็ตักเลย เพราะว่าเราก็อยากจะเสร็จงานเหมือนกัน อยากจะเบิกตังค์เหมือนกันครับ ก็มัวแต่สังเกตดูเวลาวิ่งใกล้ๆ เนี่ย โอ้ พรึบ เช้าแต่เช้าเลยนะ พอไกลๆ นี่ 7-8 โมง 8 โมงกว่ากว่าจะมาครับ นี่ขอระบายหน่อยนะ ทีมงานหกล้อดั้ม อย่าได้ศูนย์นะ <laughs> เราย้ายกลับบ้านเลยนะ ถ้า 00 หาทำงานชั่วโมงครับ ขนาดเราทุ่มให้เต็มที่แล้ว ยังไม่สนใจเลยอะ ใส่ไป เราก็ไม่อยากจะพูดเยอะครับ เพราะว่าเราทุ่มให้เต็มที่ เขาก็ไม่สนใจ เติมน้ำมันเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ว่าหกล้อดั้มจะมากี่โมงกันครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศจะรู้สึกว่าจะฝนจะตก วันนี้ได้เที่ยวเยอะทุกวันครับ สู้มาก เพราะว่าลูกเยอะ ใครที่มีหกล้อดั้ม แต่ก่อนสมัยก่อนนี่เขาตักตอนเช้ายิ่งดีเลยนะ อันนี้ตอนเช้าไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวเราจะย้ายมาตักตอนเที่ยง ไปทำชั่วโมงก่อน <laughs> ตอนเที่ยงเราค่อยมาทำ วิ่งวันละ 4-5 เที่ยวพอ อันนี้ก็จะเติมน้ำมันครับ เรายึดไว้หมดแล้ว ไม่มีล้ม สายถึงไหม แซม สวิงมาฝั่งนี้นิดนึง แซม สายถึงไหมวะ กลองก็ไม่เป่า เดี๋ยว อันนี้ใช้แบต 20 เอ้ย แบต 12 โวลต์ครับ ใช้กับรถเลย ปึ๊บ ใช้ดีมาก ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า